พี่ม่าเลือกซื้อข้าวยังไง
อย่างแรกน้องนูรู้ไหมข้าวกล้องกับข้าวซ้อมมือไม่เหมือนกันยังไง
ไม่ทราบค่ะ
ข้าวกล้องคือข้าวที่สีแค่ครั้งเดียว ข้าวซ้อมมือจะสี2ครั้ง ส่วนพวกข้าวขาวจะสี3ครั้ง แต่ว่าข้าวกล้องมีประโยชน์เยอะสุด แต่ว่าคราวนี้เราจะเลือกทานยังไง ถ้าเกิดเราอยากให้ร่างกายได้วิตามินเยอะ ทานข้าวกล้อง
แล้วพี่ม่าไม่ทานข้าวขาวเลยเหรอคะ
ทาน เพราะข้าวหอมมะลินะช่วงที่เป็นข้าวใหม่ออกสิ้นปีอ่ะเขาจะเก็บเกี่ยวพฤศจิกาใช่ไหมธันวาเราได้กินอ่ะ ข้าวขาวอ่ะมันจะนุ่มมันจะอร่อยมากพี่มาจะกินข้าวใหม่สีใหม่ตอนนั้นเลยเดือนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นพี่มาก็จะกลับไปกินข้าวกล้องกับข้าวซ้อมมือเพราะว่ามันมีประโยชน์เรื่องวิตามินมากสุดคือพี่มาก็ยังชอบกินของอร่อยอยู่เนาะ
ถ้าเกิดเป็นคนป่วยล่ะคะแนะนำแบบไหนดี
พวกคนป่วยนะโดยเฉพาะผู้สูงอายุอยากให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วอ่ะใช้ข้าวกล้องเอามาทำข้าวตุ๋นพอตุ๋นเสร็จแล้วเอามาปั่น กับผักเขียวลวกพวกเนี้ยพี่มาจะให้พวกผู้ป่วยที่บางทีเข้า ICU ผู้ป่วยมะเร็งอ่ะทำแบบนี้ กินแทนข้าวต้ม มันจะเป็นครีมสีเขียวๆทานแบบนี้นะร่างกายจะแข็งแรงเร็วมากเอาไปใช้ให้ถูกนะ